แต่งตัวแบบนี้อีกแล้ว ทำไมนัดพี่มาเจอที่นี่ล่ะทำไมไม่ให้พี่ไปรับ
แพรกับจูนมี casting แถวนี้นะคะ ก็เลยคิดว่า นัดที่นี่น่าจะสะดวกกว่า
พี่บอกแพรแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไป cast งานอะไรพวกนี้ ทำไมไม่ฟังพี่บ้าง พี่ไม่คิดเลยนะว่าแพรเป็นคนคิดน้อยแบบเนี้ย
แพรคิดทบทวนมาหลายวันแล้วนะคะ แพรว่าเราเลิกกันเถอะค่ะ
เลิกทำไมอ่ะ พี่ก็ไม่เห็นว่าจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องเลิกกันเลยอ่ะแพรมีคนใหม่เหรอ
นี่พี่คิดได้แค่นี้จริงๆเหรอ คิดว่าการเลิกกันเนี่ยมันต้องมีคนใหม่ตลอดเลยเหรอ แพรไม่ได้มีใครอะไรทั้งนั้นแหละ
อย่ามาโกหก แพรคงทำแบบนี้จนชินสินะ พอหาใหม่ได้อะก็มาเลิกกับคนเก่าเหมือนกับตอนที่เลิกกับบอมแล้วมาคบกับพี่ไง
ตอนนั้นคนที่เข้าหาแพรก่อนอะคือพี่นะ ไม่ใช่แพร
ผู้หญิง พูดเอาแต่ได้คิดว่าตัวเองสวยมากกันดิเลือกได้เหรอ ฟังคำพี่ไว้นะ ผู้หญิงอย่างแพรวอ่ะเขาก็เอาไว้แค่ควงเล่นเท่านั้นแหละ
มันจะมากเลยนะพี่ติ๊ก
มากเหรอมากตรงไหนอ่ะพี่ก็แค่พูดความจริงพวกผู้หญิงสวยๆอย่างแพรวอ่ะก็เป็นได้แค่ตุ๊กตาหน้ารถเอาไว้ให้ผู้ชายอย่างพวกพี่ควงเล่นไปอวดเพื่อนเท่านั้นแหละ
ทำไมผู้ชายมันยิ่งใหญ่มากนะหรือไงสิ่งที่พูดอยู่อะ กำลังพูดถึงเพศที่คลอดแกออกมานะด่าได้แม้กระทั่งเพศแม่ ถบดิ คนในละคุณเหยียดได้แม้กระทั่งเพศแม่ คนแบบเนี้ย แพลไม่คิดจะร่วมชีวิตด้วยหรอกนะแม่งเปลืองตัวว่ะ
พ่อเป็นอะไรคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นแพรว ทำไมตาติ๊กส่งข้อความแบบนี้มาหาพ่อ
คือ แพลวเลิกกับพี่ติ๊กแล้วอะค่ะ
เลิกทำไมดูสิพอบอกเลิกเขาเขาเลยส่งข้อความแบบนี้มาหาพ่อ
ถึงไม่เลิกเนี่ยพี่ติ๊กเขาก็พูดจาแบบนี้อยู่แล้วค่ะเมื่อก่อนแพลวพยายามทนมาตลอดนะคะแต่ตอนนี้แพลวทนไม่ไหวแล้วค่ะ พ่อคะ แพลวรู้นะว่าพ่อคิดว่าผู้หญิงผู้ชายอะ ไม่เท่าเทียมกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้มันเท่ากันหมดแล้วค่ะ ทุกคนมีหนึ่งสมองสองมือ ไม่มีเพศไหนด้อยกว่ากันเลย แล้วก็ไม่มีใครที่สมควรจะโดนดูถูก หรือโดนเหยียดหยามด้วยนะคะ แล้วถ้าพ่อยังดูถูกผู้หญิงอยู่แบบเนี้ยแพลวจะไม่ทนแล้วนะคะ แพลวจะตัดขาดความเป็นลูกเป็นพ่อกับพ่อ เหมือนที่ตัดขาดกับพี่ติ๊ก พ่อคิดว่า ผู้ชายทั้งโลกเนี่ย ดีกว่าลูกสาวตัวเองเหรอคะ
ไปตายซะ
พ่อขอโทษลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
พ่อรักลูกนะ
แพลวก็รักพ่อค่ะ